สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมความงามของดอกสีเหลืองกลางทุ่ง นี่เลยค่ะ ปอเทืองนะคะ ปอเทืองเป็นพืชตระกูลถั่วที่นิยมปลูกเป็นปุ๋ยพืชสด แล้วก็ใช้เป็นอาหารโคกระบือ นี่เลยค่ะ เมล็ดของปอเทืองนะคะ เราใช้เมล็ดในการเพาะปลูก ปอเทืองนะคะ นิยมปลูกใน2ฤดูก็คือหลังเก็บเกี่ยวข้าวตั้งแต่พฤศจิกาถึงธันวา แล้วก็อีกช่วงฤดูหนึ่งก็คือช่วงฤดูฝนสิงหาถึงตุลา เราปลูกในช่วงเดือนธันวานะคะ เป็นที่นาของพี่สาว ในเดือนกุมภาก็ออกดอกสวยงามแบบนี้เลยค่ะ โดยปอเทืองนะคะ จะมีลำต้นตั้งตรง ดอกสีเหลืองเป็นช่อ ออกดอกบริเวณปลายยอดของกิ่ง ทีนี้ดูความงดงามไปแล้วดูสิคะ ทุ่งเสียวเหลืองสวย สวยเขียวสวยงามเต็มทุ่ง ส่วนที่งอกกับส่วนไม่งอก เพราะว่าตอนที่ปลูกเนี่ยอากาศแล้งมาก นี่แหละค่ะ งดงามมากๆ แต่ปีนี้ไม่ค่อยสวยมากนะคะ แต่ดูดอกดูใบสิคะ ดูแล้วก็สวยสบายตามากๆ ประโยชน์ของปอเทืองมีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยดีกว่า ปอเทืองนะคะ ใช้ปลูกเพื่อเป็นพืชสดนะคะ ใช้ทำเป็นปุ๋ยพืชสด เนื่องจากเป็นพืชตระกูลถั่ว จึงมีไนโตรเจนสูงนะคะ นี่เลยค่ะ พืชตระกูลถั่วปลูกแล้วมีประโยชน์ต่อหน้าดินแน่นอน ข้อที่2ก็คือปลูกเพื่อคลุมดิน ป้องกันดินทลายค่ะ ประโยชน์ของเขาฟังแค่2ข้อก็น่าสนใจมาก ข้อที่3ปลูกเพื่อเป็นอาหารค่ะ ดูสิคะ น่าเสียดายมากเลย บางพื้นที่ไม่งอกนะคะ วิธีการปลูกปอเทืองเนี่ยเราก็ใช้เมล็ดหว่านนะคะ เพราะฉะนั้นตอนที่หน้าแล้งๆเราอาจจะกระจายเม็ดไม่ค่อยทั่ว หรือว่าอย่างไรก็ไม่รู้นะคะ มันก็เลยเกิดย้ำๆย้ำๆแต่ก็สวยใช้ได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ แปลงที่2อยู่ฝั่งทางนู้น หัวล้านหัวล้นเป็นบางช่วงเลยนะคะ ประโยชน์อันที่3นะคะ ปลูกเป็นอาหารสัตว์นะคะ ก็เป็นอาหารของโคกระบือนะคะ อันที่4ก็คือปลูกเพื่อนำดอกมารับประทาน อันนี้เราไม่ทราบเลยนะคะ ดูสิคะ ชมดอกสะเดาที่ออกพร้อมๆกันกับดอกปอเทือง เราไม่เคยได้เอามาลองเลยนะคะ ก็บอกว่าทำแกงอ่อมก็ได้ ทำแกงเลียงก็ดี นี่นะคะ ทุ่งปอเทือง ดูสิคะ เหลืองอร่าม นี่เลยค่ะ ในส่วนของเมล็ดเขานะคะ ส่วนของดอกสีเหลืองหลังจากนั้นเขาก็จะกลายเป็นเมล็ดแบบนี้นะคะ เมื่อออกดอกจนสุดออกดอกจนแก่ เขาจะกลายเป็นเมล็ด แล้วเราก็สามารถเก็บเมล็ด เพื่อใช้เป็นตัวเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ในปีต่อๆไปได้ หรือสามารถเอาไปขายได้รายได้ดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวที่เริ่ม จากดอกกลายเป็นฝักเป็นเมล็ดแบบนี้เลยนะคะ เขาจะออกจนสุดช่อเลย หลังจากนั้นเราก็มาเก็บผลผลิต แล้วก็ไถกลบหน้าดิน ทำให้หน้าดินของเราเหมาะกับการเป็นมาใช้ทำเป็นปุ๋ย แล้วก็เตรียมการเกษตรต่อไปได้เลยนะคะ หลายๆพื้นที่ก็จะปลูกปอเทืองไว้ในช่วงฤดูธันวา แล้วก็ออกดอกช่วงกุมภา สวยงามแบบนี้เลยค่ะ ประโยชน์ของปอเทืองมีเยอะแยะมากมาย ทั้งด้านหารายได้ก็ได้ หรือว่าเอามาใช้เป็นประโยชน์คลุมหน้าดิน ดูสิคะ เสียดายนิดนึง หัวโล้นไปบางส่วนเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เมล็ดของปอเทืองงามๆแบบนี้เลยค่ะ ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กับ Dang Ladda channel นะคะ ขอบคุณค่ะ